ทำอะไรลำบากขยับเขยื้อนไม่คล่องหมอเขาบอกว่าอยู่ได้ถึงห้าปีถึงสิบปีแกบอกว่ากินยาของที่ให้มาดีขึ้นขยับตัวเองคล่องขึ้นกินข้าวก็กินได้เยอะขึ้นเพราะว่าคอมันรู้สึกโล่งอะครับกินอร่อยเลยครับกินแล้วมันรู้สึกดีอยากกินอีกครับอยากกินติดต่อเรื่อยๆ
อืม อ่า หนูเล่าให้ฟังหน่อยว่าพ่อเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
ก็ตั้งแต่ตอนพ่อยังทำงานได้ครับแกไปรับจ้างพายเรืออยู่แก่งหินเพลิงเนี่ยครับไปพลาดล้มเข่ากระแทกกับหินตอนแบกเรือขึ้นมาบนฝั่งครับพ่อก็เดินได้ปกติครับแกก็ไม่ได้คิดอะไรครับแค่เจ็บๆแกก็กินยาอะไรเหมือนแกว่าหายแล้วครับได้ปีหนึ่งครับแกก็ทำอะไรลำบากครับขยับเขยื้อนอะไรไม่คล่องเหมือนแต่ก่อนแล้วครับ
อ่า อ่าอ่า อืม อืม
ก็เลยไปหาหมอหมอเขาบอกว่าอยู่ได้ถึงห้าปีถึงสิบปีนะครับครับ
เมื่อปีอะไรตอนนั้นที่หมอบอก
ปีประมาณห้าหกห้าเจ็ดครับจะสิบปีแล้วแกอยากได้ยามาไว้กินนะครับแกบอกว่ากินยาของที่พี่ให้มาครับมันดีขึ้น
อ่า มันดีขึ้นยังไง
แกก็ยกขาขยับตัวเองมันคล่องขึ้นเลยครับแล้วก็ขาแขนอะไรเวลาแกพลิกไปมันสะดวกครับกินข้าวก็กินได้เยอะขึ้นเพราะว่าคอมันรู้สึกโล่งอะครับกินข้าวนี่ก็กินได้เยอะกินอร่อยเลยครับ
เหมือน อ๋อเหรอ
พ่อแกกินแกก็บอกว่าดีขึ้นแกอยากกินอีกครับแล้วก็
เออเออ
ก็เลยทักไปหาหลวงตาครับว่าว่ายาอยากอยากให้พ่อได้กินอีกครับกินแล้วมันรู้สึกดีอยากกินอีกครับอยากกินติดต่อเรื่อยๆไม่อยาก
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงให้กินตลอดเลยนะ
ครับขอบคุณมากครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยววันเนี้ยเดี๋ยวมีให้อยู่ในรถมีหนึ่งหนึ่งกล่องสองกระปุก
ครับผม
กินหมดแล้วโทรมาบอกเดี๋ยวส่งให้กินอีก
ครับขอบคุณมากครับ
อ่าโอเค
ครับบางทีเขาควรเอามานวดให้ฝังเข็มแกก็ไม่ดีขึ้นครับยานู่นยานี่แกต้มกินทำอะไรกิน
อืม อืม สารพัด
ใช่ครับไม่ดีขึ้นแต่พอกินยาของพี่เนี่ยครับที่หลวงตาแกเอามาให้
อ่า
รู้สึกดีครับแกบอกว่าอยากกินอีกอยากกินติดต่อเรื่อยๆครับเพราะมันรู้สึกดีมากเลย
อ๋อเดี๋ยวได้กินนะพี่นะ อันนี้จำได้ไหมพี่
จำได้ครับ
จำได้นะเออโอเคครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ มียากินแล้ว
สักระยะหนึ่งนะเพราะว่าต้องดีอาจุดด้วย
อืม แล้วก็อันนี้ ให้หนูไว้อ่า
ขอบคุณครับ
ซื้อ กับข้าวซื้ออะไรกิน
ครับขอบคุณมากครับ
อ่า ครับเดี๋ยวกินหมดส่งให้อีกนะไม่ต้องเกรงใจนะ
เอามาให้ใหม่เออกลัวเลย
เดี๋ยว
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเลย
หมดเดี๋ยวหนูทักหาพี่ติ
นะให้
หนูมี Facebook ใช่ไหม
มีครับ
ถ้ามีเนี่ยหนูโพสต์เลยบอกว่าเนี่ยพ่อกินอันนี้แล้วดีขึ้นใครอยากสนใจจะซื้อไปกินบ้างก็แนะนำได้เลยให้เป็นตัวแทนขาย
โอเคครับ
อ่าถ้า
นี่
สมมติหนูขายได้กล่องหนึ่งบริษัทก็จะให้เป็นค่าแนะนำหนูจะมีส่วนแบ่งแบ่งเท่าไหร่หลังกล้องเดี๋ยวค่อยคุยกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันอีกทีครับ
เออ จะได้มีรายได้มาจุนเจือคือพยายามแบบโปรโมทบ่อยๆเวลาพ่อกินให้น้องช่วยถ่ายวิดีโอถ่ายรูปให้พ่อกินเนี่ยเก็บภาพเก็บอะไรไว้เยอะๆแล้ววันที่พ่อดีขึ้นเราจะได้มีภาพของการเปลี่ยนแปลง